สวัสดีครับน้อง
ครับ
โอ้เป็นไงบ้างครับพี่บิ๊ก
ก็เหนื่อยใช้ได้อยู่ครับ
โอ้โห เหนื่อยใช้ได้ เมื่อกี้ลงมาได้อาชีพเท่าไหร่ครับ
ได้สองหมื่นครับ
สองหมื่นจากนายหัวมิตร
ครับครับผม
นายหัวมิตรบอกว่าอะไรเมื่อกี้
เดี๋ยวบอกว่าต่อยอะไรออกให้ออกตัวเป็นแสนนะ
มันเป็นยังไงหมดยกสี่เราไปล้มจังหวะนั้นจากเป็นต่อประมาณเกือบสิบช่วงตัว แล้วราคาชิงดำเลย
ครับผม
ไปพลาดไหน จุดไหนมา
ก็ต้น ก็ลดเยอะแล้ววันนี้เหนื่อยแล้วครับแข้งแข้งขาอ่อนแรงหมดเลยครับ
อ๋อเซียนมวยมองเราลดลดเยอะ
ครับผม
ขึ้นมาก็เป็นรองเหมือนกันนะ
ครับ
แล้วเรามั่นใจไหม
ก็มั่นใจครับก็เขาก็อาวุธไม่อาวุธไม่เยอะครับ
อืมคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ก็ก็มาดีครับ
อืม จุดไหนทำให้เรากดดันบ้าง
ก็ลูกเบียดนี่แหละครับ
อืม
หมดด้วย
อืม แล้วที่มั่นใจมั่นใจยกไหนที่คิดว่าจะเป็นผู้ชนะได้
ก็ยกห้าเลยครับเพราะเป็นลูกฉีกก็ยกมัว
ยกสุดท้ายนะพอยกท้ายก็ชื่นใจหน่อย เป็นไงเวทนี้มันมันเยอะลดเยอะไหม
ลดเยอะครับ
แล้วคิดว่าต่อไปต้องเราต้องปรับเป็นเท่าไหร่ครับ
ก็ร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยยี่สิบสองครับ
ร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยสองแล้วผลงานไฟต์นี้เป็นไงพอใจไหม
ก็ก็พอใจอยู่ครับ
พอใจอยู่ แล้วจุดไหนที่ยังไม่พอใจต้องกลับไปเสริมครับ
ก็เข้าครับแทงไม่เจ็บเลยครับ
อืม ต้องไปเสริมลูกหนักกว่านี้นะ
ครับ
อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณนายหัวมินครที่อัดฉีดแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมครับ
อืม เป้าหมายหลังจากนี้ปีนี้คว้าชัยได้แล้ว เป้าหมายปีนี้หลังจากนี้อย่างไรบ้างครับ
ก็อยากได้แชมป์สักเส้นครับ
แชมป์พิกัดเท่าไหร่ครับ
ก็ร้อยร้อยยี่สิบกว่าได้ครับ
อืมอ่าบอกเสียโบ๊ทเลยอยากชิงแชมป์สักเส้นหนึ่ง
ครับก็เดี๋ยวผมจะสร้างผลงานขึ้นไปชิงแชมป์ให้ได้ครับ
โอเคครับ เป็นกำลังใจให้ครับ
เดี๋ยวครับน้อง ยินดีด้วยและเป็นกำลังใจให้ครับผม